เหมือนกันนะ
เอามันก็นี่แล้ววะเนาะ
มีอะไรปลูกอีกไหม
ฮะ
ปลูกอะไรไหม
ไม่รู้แล้วตะไคร้แล้วเต็งไปเอาตะไคร้มาปลูกไปไม่ใช่ตะไคร้ไอ้
ไหน
กะเพรา อันนี้มะละกอก็เกิดแล้วนะครับ อันนี้พี่ต้อมซื้อมาต้นละ10 บาทนะแต่ว่าก็ถือว่า เปียวบูธดิฟฟี่กันจนท้าย <laughs> FC ส่งมาถามราคา ลืมปิดโหมดเครื่องบิน ก็ตอนเย็นนะครับก็พาพี่ต้อมมาปลูกไอ้ต้นเนี้ยไอ้ต้นไทรเกาหลีเนี่ย เมื่อกี้พี่ต้อมก็เป็นคนขุดนะ
ปลูกให้หมดเลยดีกว่าเนาะ
เออเขาว่าไอ้ที่ตัวเองเอาลงไปไว้ตรงสระตัวเองมาปลูกให้หมดเลย
แต่มันก็ต้องรดน้ำเหนื่อย เอานี้ปลูกบางห้องน้ำดีกว่า
ต้อมไปไว้ตรงนั้นมันก็เกะกะไม่ทางเดินไหมเขาว่าตัวเองจะตกสระเพราะไอ้ต้นที่ตัวเองไปวางไว้นั่นแหละ
ไม่เขาไม่ตกเพราะว่าเขาไม่อยู่ถึงตรงนั้น เขาตัดแค่ตรงขอบ อันนี้ต้นนี้ ไว้หลังได้
อันนี้คือจะปลูกบางห้องน้ำไม่ใช่นะแต่ว่าทีนี้คือพี่ต่ายไม่แน่ใจนะว่า ถนนสี่เลนนะเขาจะมาถึงนี้เพราะว่าห่างจากนี่ไปประมาณสัก300 เมตรไหมเขามีถนนสี่เลนแล้วนะ <laughs> แล้วก็ที่เห็นฝั่งนู้นนะครับพี่ต่ายก็จะมีการปรับคันนาแล้ว ขยายคันนาเดิมนะครับให้ออกมาไอ้ฝั่งที่เราถมดินนะ เนี่ย ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับยังทำไม่เสร็จ วันนี้วันวาเลนไทน์พี่ต่ายกับพี่ต้อมไม่แน่ใจว่าจะไปกินอะไรน่าจะเป็นเนื้อย่าง พี่ต้อมไม่น่ากินพี่ต่ายอยากจะกิน
หนึ่งต้นจะตรงนี้ไหม
แล้วแต่เลยต้นไม้ตัวเอง
เออยังขุดง่ายอยู่เพราะว่าฝนเพิ่งตก
ก็ใช่ไง โอ้โหไอ้นี่มันอยู่จนกระถางนั่นนะมาต้อม
ใช่มันเป็นต้นไม้ที่แบบเอาไว้ที่บ้านกลัวมัน รากยาวไงเลยมาไว้นา โอ้โหไม่ได้เอาอุปกรณ์มาตัดเลย
ไม่เราดึงออกไม่ได้เนี่ย ดึงออกเลย แต่เมื่อเช้าเพียงก็สูบปลานะถ่ายวิดีโอไว้
ได้เยอะไหม
ไม่รู้ ไอตอนไปถ่ายก็เครื่องสูบน้ำยังสูบน้ำไม่ออกเลย เอ้าทำไมตัวเองไม่เกลี่ยดินกบอ่ะ
ใช้ไอ้นี่เกี่ย ใช้จอบเกี่ยไง
อันนี้เขาเรียกต้นอะไร
ลืมชื่อแล้วอะ แต่มันเป็นคล้ายๆสไตล์ต้นนี้แหละ
ต้นไหนวะ ไซเกาหลีนะ
ใช่ บางๆเป็นไม้ใบอะ
อันนี้คือมาปลูกบังต้น มาปลูกบังห้องน้ำ ออกแรงออกแรง ไม่อันนั้นเดี๋ยวใส่ท้ายรถเราไปทิ้งบ้านเลย
มันจะเต็มอยู่แล้วนี่ใส่ถังไปทิ้งได้
ได้ ถังใหญ่มากก็ใส่ท้ายรถเลยทีเนี้ย รดน้ำต้นไม้ไง
ดอกเฟื่องฟ้าตรงไหนดี
ก็ไม่รู้แล้ว ดอกเฟื่องฟ้าเขาปลูกตรงนี้ดีกว่าไหมหมาต้อม บางห้องน้ำไว้ดีกว่าปะเนี่ย แถวๆเนี้ย
ได้มันเป็นพอใหญ่มามันจะเป็นพุ่มๆ ตัดให้เป็นสวยงามตามแบบเราละ
แต่ว่าถมดินมันก็รอบหน้าถ้าเราถมมันก็คงจะ อันนี้คือเราน่าจะใช้มือถมดีกว่านะเพราะว่าเหมือนเขาถ้าเขาถมดินรอบหน้านะ เพราะว่าถ้าถมมาต้นไม้เราก็ตายเราต้องใช้นะค่อยๆตักค่อยๆนั่นทีละนิดไง เหมือนหิวเนื้อย่างเราปะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวกลับไปรับลูกเนาะ
อันที่จริงถ้ารอบหน้าเราปลูกทุเรียนนะถ้าเราไปซื้อพันธุ์ทุเรียนมาอีกเราก็ปลูกแบบนี้แหละ
ค่ะ
คือทุเรียนมันไม่ชอบนั่นมันชอบเป็นเนินๆไง พอยัง
โอเค
โอ้มาต้อมอันนั้นเราไม่ต้องทิ้งไหมเพราะว่าเผื่อเขาจะปลูกกล้วยนวลเขา
ไม่เขาไม่ได้ทิ้ง
เอานี่
เขาเก็บไว้มันใช้งานได้
แต่นี่ออกลูกแล้วปะ อย่าลืมไปซื้อมาเพิ่มนะ อ่ะไปเราหากินข้าวเถอะ